นค่อนข้างจะ
ดังนั้นสมดุล
โค้งมาเอียงมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะซึ่งมีโอกาสสุ่มเสี่ยงในการที่ถ้าลมมาทางนี้นะคะ อาจจะปะทะต้นอาจจะล้มได้เพราะว่าการดึง
เพราะว่าจริงๆตอนนี้ระบบรากมันเหลือแค่นี้
รากเหลือแค่วง
เหลือแค่วงราก
ประมาณสัก รัศมีสักสองเมตรไม่เกินนี้นะคะอ่า
รากไม่ได้ยึดอะไรได้
รากไปไหนไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมันโดนอิฐบล็อกตรงเนี้ยบล็อกหมดแล้วก็คือรัศมีแค่ตรงตรงเนี้ยตรงที่หญ้าอยู่
ตอนนี้มันไปเยอะนะไปประมาณยี่สิบองศาเนี่ย
ค่ะ ฮะไปเยอะเกินเหมือนหอเอ็นปีซ่าตอนนี้
น้ำหนักไปทางนี้เยอะ แล้วทีนี้ถ้า
นี่เอียงมากเลยนะเนี่ยยืน
ถ้าเกิดว่าต้นไม้พวกนั้นน่ะ มันเอ็นด้วยอ่ะมันจะล้มง่ายนะ
ค่ะ ใช่ใช่ เนี่ยด้านด้านนั้นก็เอ็นนะต้นไม้ทางที่ยึดไว้เป็นตัวเอ็นเลย
ถ้ามันเอ็นไปด้วยมันก็ล้มมา
โอ้น่ากลัวนะคะเนี่ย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  นี่รู้มันเอ็น <laughs> ไม่รู้มันเป็นเพราะเอ็นหรือเปล่ามันก็เลยไอ้นี่ก็เลยไปเนี่ย โอ้ทำไมยึดอย่างเงี้ยแปลกมากทำไมไม่ยึดกับเสาที่มันตรงอ่ะ
ต้องคิดต้องคิดดีๆ มันเอ็นไปเรื่อยนะ
เออ
ดังนั้นวิธีการวิธีหนึ่งนะ
เออเนี่ยอันอันตรายมากเลยค่ะ
ถ้าจะให้รอดนะ นี่
ค่ะ
เอาเสาไฟฟ้าเนี่ยตั้งคานขึ้นเทียบเลย
ใช่คือควรควรจะทำคานทำอะไรที่มันแบบ
ใช่ ก็ก็คือก็คือ
ฉากอะ <laughs> แล้วมันมีแรงรับแรงได้จริง
ตอนตอน ตอนเราเรียนใช่ไหมมุ้ย
ค่ะ
ตอนเราเรียนตรงนี้ไม่มีรากแน่นอนใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ตั้งเสาขึ้นดีเลย
ค้ำมันเลย
ตรงนี้มีรากแน่นอนอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ไม่ต้องปักเราก็ปักตรงที่ไม่มีรากนี้
อ๋อ
นะเราก็
ปักเสาให้ใกล้ใกล้ตรงที่ไม่มีรากเออแล้วก็แทง
เทียบเลย เทียบขึ้นมีง่ามนี้เลยเนี่ย
อ๋อ
เสาไฟฟ้าน่ะอยู่อยู่แล้วใช่ไหม
ค้ำแบบค้ำแบบเสาไฟฟ้าเลยนะ
เออ
มันก็ไม่สวยไง
มันก็ไม่เกิดก็จะดีกว่ามันล้มตัว
มันก็ไม่สวยเขาก็คงจะค่อยๆทำไปทีละสเต็ปหรอก
อีกวิธีหนึ่งอีกวิธีหนึ่งถ้าถ้ามีงบอ่ะเราเรามีงานวิศวกรใช่ไหม
อืม ค่ะ
ไอไอ เราอ่าโรงแรมอะไรนะ ที่มันใช้เหล็กใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะอ่า
รถจุดไฟเลย
ติดไฟอ๋อใช้ใช้เหล็กเป็นตัวค้ำ
ใช้เหล็กตัวค้ำมันล้มไงมันก็ไม่เจอแต่ว่าเหล็ก
อ๋อ ทำให้สวยงามไปด้วยแล้วก็ทำให้โครงเหล็กเป็นตัวตั้งเป็นตัวยึด
ตรงเหล็กตรงเหล็ก ตรงเหล็กต้อง ตรงตรงข้างล่างก็ก็เทคานหน่อย
อ่า
เทคานหน่อยเพราะว่ารากมันอยู่ลึกอยู่แล้วตรงนี้
ค่ะค่ะ
เทคานหน่อยแล้วก็แล้วก็ปลูกหญ้าถมไว้
ค่ะ
แล้วก็ทำยืดๆไปถ้าแบบนี้นะ
โอกาสตรงนี้จะล้มนะเนี่ย
นั่งไปไปทุกต้นเลย
เนี่ยเดี๋ยวจะไปกันสี่ห้าต้นเลยเนาะ
ถ้า ถ้าสามต้นนั้นไปยังไงก็ไปเอาไม่อยู่
เพราะว่าไม่รู้คำนวณแรงกันยังไงนะเนี่ยอันตรายมากเลยดูดิ ค่ะ
หรือไม่งั้นก็เสริม
ดูยึดดิยึดผูกอยู่ตรงนี้จุดเดียวอาจารย์แล้วก็ดึงไปตรงนั้น
แล้วตอนนี้ต้นไม้มันรัดอ่ะตอนจะไปแก้แก้ยากนะ
แก้ยากนะนี่เออนั่นน่ะดิทำไมทำอย่างเงี้ยงงเนี่ย